โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ผม CoCoNutKunG กันอีกแล้วนะฮะก็วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด EP ที่2นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับใครครับผม
ก็มาอยู่กับโบจิคนดีคนเดิมที่โดน creeper ระเบิดหลังกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ว้า
ไอเต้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 ข้างหลังข้างหลังเต้
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับก็ EP นี้นะเรามีจุดประสงค์ก็คือมาขุดเหมืองกันนั่นเองนะฮะเรามาตามหาเพชรก็อาจจะประมาณสัก2 EP ไม่ก็3 EP นะกว่าจะเจอเพชรไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ให้มันช้ำจริงเหรอวะ
เอาโอ้ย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  โอ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นโอ้ยเด็กแว้นเด็กแว้น
อะไรอะไร
เป็นเสื้อดำเป็นเสื้อดำโอ้โอ้โอ้ไฟไฟโอ้ไฟโอ้ไฟโอ้เฟสโอ้เคยังไม่ทันเริ่มเลยสัส
โอ้เจ๊เค
ยังไม่ทันเริ่มเลย ตี
เจ๊เคเอาแล้ว
ตัวแทง ตัวแทง
โอ้ยเชฟมันมีซอมบี้อยู่ในนี้
โอ้ โห เลขครับเลขเข้ามาครับเลขโอ้โห
โอ้
Surprise, motherfucker.
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่เชฟไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่โคตรเยอะ
ตีมัน โอ้ โอ้ my gosh
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ไม่เยอะจังวะโอ้
เชฟ เรากูว่าเราควรแยกกันหาเว้ยมันมีสองทางให้เราไป
โอเคได้ถ้าทางกูมันไม่เยอะอะนะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ย
skeleton
โอ้ยตรงกูมันเยอะมากตีไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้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  I found the zombie and the zombie
โอ้ได้ธนูด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยดาบแตกเออเออเออจะตายโอ้
ทางกูตันเลยเฮ้ยโอ้โหมีแค่นี้จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมมีดินตรงนี้ด้วยวะ อุ้ยซอมบี้อีกแล้ว โอ้ยแมงมุมแมงมุม โอ้โอ้โอ้โหนี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม จำไว้ครับนี่แค่จุดเริ่มต้น <laughs>
ทำไมได้เสียงซอมบี้อ่ะ
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ใช่เหรอไม่ใช่มันลอยหลังกูนะไม่เอานะ มีกระโดนอยู่
ทำไมมันมีดินมีอะไรด้วยเนี่ย โอ้
ถ้าขุดนี้ไปเราจะเจอป่ะเชฟ
ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้กูโอ้เชี่ย ตรงกูแม่งเอ้ย แค่เนี้ย พี่แค่เนี้ยโอ้โห ทำไมตรงกู
มันมีแค่นี้มันน้อยมาก
ของกูเป็นดินยาวเลยอ่ะเราต้องสงสัยเราต้องขุดดิ่งลงไปว่ะ
ต้องขุดลงปะแต่ของข้าไม่มีดินนะ เจอฐานไหม
ของกูมันเป็นแบบพื้นดินพื้นนู่นพื้นนี่เต็มไปหมดเลยแล้วกูเจอ emerald อีกแล้ว emerald เวอร์ชันนี้น่าจะเจอแบบเจอง่ายๆเราไม่น่าจะต้องมีอะไรแปลกใจละ มา เฮ้ยตรงเองเอ้ยตรงเองถือว่าได้อยู่นะ ว่าไงขุดดิ่งเลยปะเนี่ยขุดดิ่งตรงฐานเลยเนี่ย
คือยังไงคือขุดลงไปเลยอย่างเงี้ย
เออขุดลงไปเลย
ขุดเป็นทางไปเลย
เออขุดลงเป็นทาง เพียกพังค่อยว่ากัน เฮ้ยเจอดิน โอ้โห
ถ้ำจริงมั้ยเนี่ยเลยไม่เชื่อละ
<laughs> อีกกูเลข10แล้วเนี่ย หลักหน่วยแล้วด้วย เฮ้ยตีตีตีมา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 
เออนะใช่
เจอถ้ำแล้วเจอถ้ำแล้ว
โอเค
โอ้เจอเพื่อนด้วย
ตอนนี้ก็ไม่กี่เป็น
มา รอตีเดินมาดีกว่า เดี๋ยวกูปักไฟก่อนมองไม่เห็น <gasps> ไอ้เขียว
อะไรวะ
เฮียเขียวสองตัว แม่งข้างล่างสลอสะพานโอ้โหสเกลสี่ตัว ตี
เออมึงหนีมาเถอะเพื่อน ก่อนที่มึงจะตาย
กูพา creeper ระเบิดได้ไหมนะ
เจกูขึ้นมาแล้ว แต่ว่าแฟนมึงอยู่ไหนเนี่ย
มา อุ้ย มีเด็กผีมีเด็กผีสองตัวนะ
แล้วเชฟมึง เชฟมึงอยู่ไหนวะ
กูกำลังขึ้นไปละ
ลงไปข้างล่าง
ตรงฐานเนี้ยตรงฐานที่มึงขุดอ่ะ
อ๋อ
โอเคตีเราใกล้ถึงความจริงแล้วอ่ะ
วางไปเชฟไม่นอนอ่ะมันมืดแล้วนะ
ไม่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 นอนไม่นอน เราอยู่ข้างล่างเราจะนอนไหมอะแต่นอน save ไว้ไหนก็ดี
อืม
เพราะกูรู้สึกกูทำห้อง save ไว้ก่อนมา กูขออนุญาตทำห้อง save ไว้ก่อน
เชฟจะตาย เอ้ยเออทำห้องนี้กูจะคราฟตัวคราฟไปด้วยทำมันใหญ่ๆหน่อยดิ อืม
เฮียอะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียอะไรวะ ขออนุญาต save สักครู่ นอนแบบแอบร้านไม่ได้ว่าห้องแม่งเล็กขึ้น save โอเค แค่นี้พอ ห้ามทุบเตียง เดี๋ยวที่ save หาย
เชฟเราไป
กูหลบแล้ว กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย หลบเคี้ยอะไรมึงวางท็อตอยู่อะ
ทำไมกูวางเตียง
วางท็อตอยู่ตรงนั้นอะ
อ๋อ ว่าทำไมวางเตียงไม่ได้ ทำไมวางเตียงไม่ได้เชฟ
เพื่อนกู อ่ะ มานอนตรงนี้ก็ได้อ่ะไปนอนตรงกูก็ได้
ทำไมวางเตียงไม่ได้
อืม
เออนอนแม่งงี้สัตว์จบ เฮียเนี่ย
ออกมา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 ทำรูให้แล้ว
ไปกูใจนี่กูจะครับตัวครับโอ้
โอเค ครับ
let's go let's go
เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ก็มา เราขุดเหมืองมาถึง ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มึงลงดีๆนะติอย่าเพิ่งโดดลงไปนะ
คืออะไรมันมีอะไรอยู่อะ
เฮ้ย ฮะ
เยอะเหรอ
What the fuck
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย สองที่เลย
ว่า โอ้จะสปอง
โอ้โห
เดี๋ยวลงหนีรออะไรอะ
ใจเย็นๆตัวอะไรก่อน ตัวอะไรก่อน ถ้า skill นี่ยาก
ไป skeleton skeleton skeleton
โอ้ยเหี้ยแล้ว
อุ้ย
ลงดีๆนะ
โอ้
เพื่อนกูลงไปแล้ว
ตัวยิงตูด
กูปักท็อต กูปักท็อตอยู่อู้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  โอเค มันยิงกัน
ว่าต้องเอาบอกมาไว้ ต้องมาบอกมาไว้วะ
ตีหน่อย ตีหน่อย โอ้
ตายไป
เฮ้ย
มีของอะไรอ่ะ โอ้ยมีอานมาด้วยเชฟ
อันมาเพชร
เฮ้ยสิ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
มา เราสำรวจได้เต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เชี่ย เจอสปาสองที่ติดได้ไงวะ
เฮ้ย เชฟเจอเหล็กไม่เก็บเหล็กว่ะ
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
เป็นหนังสี่ก่อน
เดี๋ยวข้าไปเปิดทางกัน เฮ้ย น่ากลัวจังวะ ลาพีส เฮ้ย ทางแยก สวัสดี สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล
ราพีส
ฮัลโหล สวัสดีครับฮัลโหล เฮียจะโดน jump scare ไหมเนี่ย
ไม่มี เพอร์เจอร์ ว้าไอ้เหี้ยมีจริงเชฟ ไอ้เหี้ยอะไรออตันอะ
เอาตังค์เฮียขอตังค์เลยเฮีย
โอ้แย่จัง หมดมุกเนี่ย เหี้ยแจ็คพอตแตกวิ่งมาเจอเหี้ย ติดลบ14อ๋อ
เรามีทางน้ำตรงนี้ตีว่าไงวะ
พูดดิเรานะ
ระวัง creeper มึงไหลมาเลยเว้ย เอ้า
ไม่มีหรอก
เฮ้ยมึงตันง่ายจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เชฟมันมีแค่นี้เอง ไม่มีแล้ว
เฮ้ยไม่มีแค่เนี้ย
เอานี่ไปก็ได้เนี่ยเอาไปก็ได้
lapis lazuli ขุดมาขุดมาเดี๋ยวข้าขุดเหล็กฮะ เฮ้ยทำไมถ้ำ
ไม่ดีกว่า
เนี่ยเหล็ก ชิปโอ เป็นอะไรที่ยอดแย่มากนะครับ การที่แบบว่าไม่ให้แบบเสียงลมเข้าไมค์นะฮะ ก็ปิดพัดลมเล่นเกมนะฮะ สุดยอด
สุดยอด เราต้องขุดลงไปอีกใช่ไหม ใช่
คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ขุดด้วยกันนี่แหละ มาตรงนี้เลย เอาตรงที่มันแบบลึกมากที่สุด นี่ตรงนี้ มา บอกว่ากูคงไม่โดนลาวาเนาะ โอเคครับท่านผู้ชม
ไปเชฟแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปล่า
เราก็ตัดมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เจอเหมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ก็วุ่นวายสุดๆเลยนะครับผม โอ้ my god โอ้
โอ้เชฟเยอะจริงเยอะเชฟเยอะมาก
เยอะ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 นี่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 ตีตีเพื่อนมึงก็ตีตีไอ้เต้แม่ง
เฮีย นี่เราหนึ่งหนึ่งอยู่ใจเย็นเฮ้ยเฮียตัวอะไรเนี่ย
นี่เว้ย
อีวิง
นี่ตี
นี่คือสิ่งที่กูตามหาสินะ
<laughs> โอ้
แล้วก็ใช่ ก็ยังขุดไม่ได้ก็ปล่อยไป
ขุดได้ขุดได้
แต่เหมืองมีแค่นี้เหรอ
ฮะ
ขุดได้เลยเหรอ
ฮะแค่นี้เหรอ
มันไม่คุ้ม มันมีแค่นี้จริงนะเชฟ
จริง
จริงๆแค่นี้ไอตัวตาแดงๆอะไรมันนะ
จริง เต็ม เต็มเต็มมา เรามาดูกันนะครับ เราจะได้กี่เม็ด มา
เอาจริงดิ
เอาเลยเนี่ยเพราะเรายังไม่มีฟอร์จูนเนี่ย
เอาดิอ่ะ เดี๋ยวมีฟอร์จูน
หนึ่ง อ่ะ1 เม็ด สองสาม สามเม็ด
เฮ้ยเชฟไอ้เชฟไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว
เจอนี่
เชี่ยเพื่อนกู
เพื่อนเก่า
อย่าไปใส่ใจมันเลย อย่าไปมองหน้ามันก็พอเฮียถ้าไม่อยากมีเรื่อง
ไม่อยากมีเรื่องใช่
ไป ฟ้าเสวยภาพไหม
ต้องขุดต่อใช่ไหม
ฟ้าเสวยภาพไหม
2,000 years later.
ว้าว
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะเจอถ้ำกันเรียบร้อยนะฮะ ก็คุณตีเป็นคนเจอนั่นเองนะฮะ มา โอ้โห
จริงวะเนี่ย
โอ้โห
เชฟกูกลัวตายวะ
กูเดินเปิดทางฮะกูเดินเปิดทางฮะ
เออ
โหน่ากลัวมาก โห เฮียน่ากลัวจัด โหตีเฮียโคตรน่ากลัว
อะไรนี่
เฮียโคตรน่ากลัว
ผีหลอก
ไอ้สัตว์
อ้าว skeleton ไอ้เหี้ยมันยิงกูหล่น
โอ้ยเฮ้ยตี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  ตีหันหลังหันหลังมึงดูดิมึงดูดิ
ฮะ อะไร โอ้ย
skeleton มึงดูนะเนี่ยมึงเห็น spawn ไหมมึงเห็น spawn วะ ปักไฟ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 ไอ้เหี้ยเจอสามที่พระเจ้าจอสุดยอดมาก
อ๋อใช่เหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ เหี้ยวันนี้
ไม่ได้ชื่ออุ่นเลย
โอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โห
มันเดี๋ยวรอไปสามที่แล้วแต่ละที่กูจำโอเชฟไปเหี้ยอย่าลงเลยตรงนั้น
โอ้โห กูมันต้องลงเว้ยมันต้องลงเพราะตรงนั้นคือจุด impact เว้ย โอ้โห
ว่าจะมันเต็มไปนะเว้ยเชฟ เชฟมันเต็มไปนะเว้ย
ขอปักทอดก่อนได้ไหมโอเค โอ้ ทำไงดีตี
เฮ้ยมาตีกันเองตีกันเอง
โอเคปล่อยมัน
เอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเออเออ
ปล่อยมันตีกันไป
เออเออ
มาอ้าว
เออ
โอ้โอ้ตีกู
เชฟลบเชฟลบเชฟลบ เชฟลบเชฟลบ
ไปฝั่งไหนกันดี
เกะกะไอ้เหี้ยตรงนั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนหรือฝั่งนี้ก่อนแต่ฝั่งนั้นไม่น่าไปเท่าไหร่เอาฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห มากูเดินเปิดทางแล้ว
เชฟ skeleton ไอ้เชฟไอ้เชฟ creeper creeper ทำกู
ว้าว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  ว้าว
เชฟ creeper ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอ last cave โห โอ้โห
โอ้ my god
ตีมึงเอามึงพากูไปเจอถ้ำอะไรเนี่ยโอ้โห
กูก็ไม่รู้แต่มันมีหลายที่ให้ลงมา
โอ้ว้าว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 สไปเดอร์แมนส้ไปเดอร์แมนโอ้
โอ ย
my god ว้าวว้าวว้าวโอ้ไปโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยมันเกิดเยอะจังวะโอ้
โอ้ จะตาย
creeper creeper ไอ้ skele ยิงกูว้าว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 
เฮ้ยมันตีกูแรงจังวะ
วุ่นวายชิบหายเลยเฮียกูกลับมาก่อนกูจะตายแล้ว
เชฟ อุ้ยเชฟหน่อยหลัง
โอ้ กูไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยตีตี
ไอ้เชฟต้องตีเชฟต้องตีเฮีย
ไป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 
เฮ้ยเชฟ
ไป โอ้โอ้ อ้าวไอ้เหี้ยตีหายเฮ้ยช่วยกูด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูด้วยดิ โอ้โอ้
ไอ้เชฟมันหลอยหลังกู
โอ้โอ้เคลียร์ตัวนึงได้เคลียร์ตัวนึงได้เคลียร์ตัวนึงได้ไหมเออ
โอเคเอาเอา
มามามาเด้อ
กูจะตายไอ้เหี้ย เฮ้ยกู save ตรงนี้ก่อนเลยปะไอ้เหี้ยกูไม่ไหววะกูกลัวกูตายวะ
กู save แล้วอ่ะกู save แล้วกูวางเตียงไว้เลยเฮีย
ไอ้ยกู save ใช่ปะ
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
save ใช่ปะ
save แล้วไม่ต้องทุบเตียงนะถ้าทุบเตียงมันจะหายสุด
อ่ะ
วางใหม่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 
มันจะ
save ไว้โอเคแล้วก็เดินต่อเลย
อ๋อ
จนกว่าเราจะปักไฟครบเราถึงจะแน่ใจ
เฮ้ยกูขอ
ว่ามันว้าวว้าวว้าว
เชฟตีตี
เอ้ย
โอ้
คุย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูขอ ตั้งถิ่นฐานตรงนี้
ว้ายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้โห โคตรเยอะเลยไอ้เขียวไม่เยอะจัดเลยเฮ้ยว้าวว้าว กูไม่ไปทางนั้นแล้วกูไปทางนี้ดีกว่า
เฮ้ย
เย้ย โอ้โห
เจอเชฟเจอนี่เจอเลสไม่ใช่ redstone ผู้ผิด
เจอ
emerald
เอ็ม
แล้วก็ซอมบี้แล้วก็ซอมบี้ซอมบี้เตี้ยซอมบี้เตี้ย
โอ้ยโอ้ย เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้นเดี๋ยวกูเคลียร์ผู้ใหญ่เดี๋ยวกูเคลียร์ผู้ใหญ่โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเชฟไอ้เหี้ยซอมบี้ถึงก็โอ้
โอ้ โอ้
เชฟข้างหลังเชฟเชฟข้างหลังเชฟข้างหลัง
ว้าว เนื้อสเต็กมีค่าเนื้อสเต็กมีค่า
โอ้
โอ้
เหี้ยเนี่ย
เป็นการลงเหมืองที่แม่งยิ่งกว่า hardcore อีก โอ้โห โอ้โหโอ้เพื่อนเต็มเลยโอ้เพื่อนเต็มเลยมึงมี
โอ้โหมี
spawn อีกไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยโอ้ my god ไม่โคตรเยอะเลยเหมือนแม่งเก็บกดกันอะตี
แยกหาไหมเชฟหรือว่าหารวมกัน
ไปหาด้วยกันเชื่อกู
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูขุดเพชรเดี๋ยวกูขุดเองมึงหาไปเลย
ข้างบนน่าจะตันแล้วเดี๋ยวไปดูอีกทางนึงดีกว่า โอ้ครับทานกัน เอ้ย นี่นะครับ การขุดเหมืองของพวกเรา very good
ไอ้สัตว์เกือบตายเหี้ย
เก็บเหล็กให้ละเก็บเหล็กให้ละไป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 
หมดแล้ว
โอ้ยหมดคำสี่เบา เย้มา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  โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่กูเจอถ้ำอ่ะเห็นบทตั้งนานไม่รู้จะเจอถ้ำเนี่ยถ้ำ
พอเจอจริงแม่งโหดสัตว์เลยโหดสัตว์รัสเซียเลยโอ้โห กูไม่แน่ใจว่าขโมยมันจะตก
เฮ้ยเชฟไม่เอาเชฟไม่เอาเอ็มไม่รู้
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
โอเค
อ๋อ โอเค มา
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปอีกทางนึงไอ้ทางที่กูไปแล้วกูร้องเวเววายวายอะ
ทางเนี้ย
เออทางนั้นแหละ
โยซ่า
อื้อหือ
สวัสดีชาวโลกโอ้ยเฮียมันมีต้นนี้ด้วยเนี่ย
Lush Cave
เฮ้ยข้างล่างนี้มัน ไม่น่ามีอะไรนะข้างล่าง หรือว่ามีวะลองไปดู
มีแต่ขอดูฝั่งนู้นก่อน ไปดูฝั่งนู้นกันไปดูฝั่งนู้นกันตรงนี้ช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูขุดถ่านแป๊บ
เดี๋ยวกูเปิดทางฝั่งนู้น
ถ่านหายาก
ชื่อ โอ้โห โอ้แหลกเหลือเกินนี่เฮีย Minecraft วิชันนี้แหลกเหลือเกิน เออ โอ้โห เอาไงกับชีวิตดี โอ้มันเป็น
ต้องขุดถ่านกันนะครับผู้
Lush Cave ว่ะเพื่อนไปทางที่เองบอกอะ ลงไปในน้ำตรงนั้นอะ
โอเค ผมยังไม่อยากจะลง
โอ้โหสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน is coming oh my god อูเวชัมบูบูบูโอเคมา โอ้โห ไป ลงทางน้ำดีกว่า ตีมายัง
อ๋อเชียลงทางน้ำจริง ลงทางน้ำจริง โอ้
โอ้ มา
โอ้ขุดเราได้พวกนี้เดี๋ยว
เครมาโอ้ค่อยๆลงดีกว่า
สวัสดีชาวโลก
ไปละเพื่อนกูอุ้ยเฮียอูน้ำไม่อย่างลึก
อุ้ยข้างในมีเชฟ
โอ้ตี ข้างล่าง โห แต่น้ำแม่งลึกมาก
มีแค่นี้ โอ้แล้วก็ซอมบี้ไอ้เหี้ย มาดาบแตกเหี้ย
โอ้โอ้ จุดโอเคกูเปิดทางให้แป๊บนึง โอ้โห มันเป็นอะไรที่แหลกมากครับ ท่านผู้ชม ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
เชฟเจอเหล็กว่ะ
โอเคเพื่อน แต่จุดประสงค์คลิปนี้คือเพชร เราเพิ่งเจอมา3 เม็ดเองนะ
อืม
กูรู้สึกว่ากูไม่เจอเพชรกูเจอแต่เพื่อนเต็มไปหมดเลยนะ
เพื่อน my friend
Lush Cave Lush Cave แม่งเต็มไปหมดเลย เพชรกูอยู่ไหน I need a เพชร เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้เหนื่อยโอ้ยมีบล็อกอันนี้ได้แมกมา โอ้โห พระเจ้า โอ้พระเจ้าจอส สุดยอดมาก เฮ้ยมีสลามด้วยตี ได้ยินเสียงสลามแบบ
ว่าง ปล่อยมันไปเถอะกูไม่ค่อยอยากยุ่งกับมัน
โอ้โหปลาดีมงดีโม่เต็มไปหมดเลย โอ้
ขุดทาง
ใหญ่นะ ใหญ่เกินไปด้วย เหมือนกูจะสำรวจไม่หมดเลย
ต้องสำรวจให้หมดดิ อากาศนี้แหละ
โอ้โหแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม EP 2มาแน่สำหรับเมืองอีกนะ
โอ้ my gosh
สำหรับเมืองนะฮะก็มี EP 2แน่นอนนะครับดูจากสภาพแล้วถ้าเรายังไม่เจอเพชร เพราะผมรู้สึกผมอัดโคตรนานเลย EP นี้ โอ้ ไม่เจอเลยจริงนะเนี่ย แล้วเพชรกูว่าเพชรกูอยู่ไหน ตอนนี้สำรวจหมดแล้วป่ะตี สว่างสว่างหมดแล้วอะ
ไม่รู้กูลงมาข้างล่างอยู่เชฟ
ข้างล่างไหน
เออแต่กูก็เจอใต้ดินอีกเชฟ ใช่เชฟไอ้เหี้ยใต้ดินอีกเยอะ
ว้าว เจอเพชร
ใช่เหรอ
มา
กี่ก้อนอะ
ดูสิจะได้จบ EP ไหม
โอ้ย โอ้
มา
โอ้ยเฮียเชฟโอ้ยเชฟต้องตีเต็มเลยเฮียเชฟอ้าว เออเรียบร้อย
ตรงไหนอะ
ว่าหันหลังมาไอ้เหี้ย
มึงตายตรงไหนอะ
กูลงมาลึกกูลงมาลึกอีกอะแบบ กูขุดบล็อกไว้แล้วบอทแม่งโล่งไอ้เหี้ยกู โอ้ย อ้าวเอาทำไมกูเกิดข้างบนน่ะ เฮ้อ เอากู save จริงไหมเนี่ย
นึก
เชฟหลอกกูโอ้โหเชฟเกิดไกลมาก
โหเดี๋ยวเอ้า save เตียง
โอ้ยเฮียกู
save เตียงแล้วไม่ใช่เหรอ
เออโอ้โหเฮียแล้วกูมาเกิดตรงหมู่บ้านน่ะ
ฮะ
ป้า
มึงเผลอทุบเตียงเปล่า
หมู่บ้านจริง ไม่ก็กูวางไปแล้วไอตอนแรกทุบใช่ไหมแล้วมึงก็บอกให้ทำใหม่กูก็ทำใหม่
โอ้ สงสัยมึงน่าจะวางไว้วางไว้ก่อนแต่ไม่ได้กดนอนเปล่า
กดแล้วกูกดแล้ว
ได้เพชรมาเม็ดเดียวตี
ทำไมกูเกิดตรงนี้
ได้เพชรมาเม็ดเดียวพระเจ้าโอ้
กูทอกู
my god EP นี้แม่งมีแต่ความชิบหาย
เฮีย ไอ้เหี้ยลงไปมันมีอีกมันมีเหมืองอีกเชมันมีเหมืองอีกโอ้โหกูไม่กล้าออกเลยเหี้ยข้างนอกมี creeper มี skeleton เต็มเลยโอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงแต่เพียงเท่านี้เอ้ยไม่ใช่
ไม่พูดกูก็ทำโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยสวัสดีครับพี่เข้ามาแล้วครับ